ชีวิตนักบวชนี่แหละคือชีวิตสุดท้ายในสังสารวัฏ ในชีวิตสุดท้ายเลย เรียนจบหลักสูตรหมดกิเลสอาสวะก็ต้องอยู่ใน เพศสมณะอย่างนี้นะจ๊ะต้องเป็นนักบวช ถ้าหากว่า ใครบารมีเต็มเปี่ยมจะ บรรลุอรหัตผล แต่ว่าวิบากกรรมกาเมเจ้าชู้ ส่งผลตอน มาเกิดเนี่ยชนกกรรมนำมาเกิด ก็เป็นผู้หญิงเนี่ย บรรลุมรรคผลนิพพานก็ ต้องอยู่ในเพศ ของ บรรพชิตเหมือนกันนะ เป็นพระอรหันต์เถรี แต่ถ้าหากว่าวิบากกรรมกาเมไม่ได้ช่องเขาเป็นผู้ชาย จะแตกต่างกันถึงไอ้กายภายนอกนะ เท่านั้น แต่ภายในจะเหมือนกันนะไม่แตกต่าง กายธรรมอรหัตผลจะ เหมือนกันเลย มันแตกต่างเฉพาะภายนอก แต่ว่า ชีวิตก่อนหน้านั้นไปอีกเนี่ย จะเป็นชีวิตของนักบวชที่ ไม่มีเพศหญิง นี่ แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะว่าถ้าบวชก็หมดโลกแล้ว ใครจะใส่บาตร ไม่ต้องห่วงเลยด้วยอานุภาพแห่งบุญ ทุกท่านอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเทวดาก็ลงมาใส่บาตร หรือไม่ก็ เกิดสิ่งที่ น่ามหัศจรรย์ คล้ายๆบนวิมานเงี้ยนะ จะมีดวงแก้ว กลางวิมาน ที่เกิดด้วยอานุภาพแห่งบุญของ ทุกๆท่านมารวมกัน จะกลั่น นั่นแหละจะบันดาลให้ สมความปรารถนาทุกอย่าง แต่คนที่ มีกิเลสหนาปัญญาหยาบจะนึกไม่ออกหรอก จะไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้ นึกไม่ออกเลย ว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรอะไรต่างๆฟุ้งซ่านมองอะไรเนี่ย ถ้าฟุ้งซ่านอย่างนี้ไม่ได้จ้ะนี่นะ ต้องไม่ฟุ้งซ่าน นี่นะ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้นะ โอ้ ถ้าอยู่ในอริยบทอย่างนี้อย่างเดียว มา ก็มีหลายๆประเภท บางประเภทนี่ ไม่ต้อง ฉันอาหารหยาบ จ้ะ แต่ก็จะมีอาหารละเอียด นี่นะ มา บ้างก็ไม่ได้ฉันเลย อย่างที่คุณถาวรไปเจอนี่ไง องค์นี้ก็ยัง อยู่ในระดับของผู้เยาว์อยู่นะ เพราะอายุเพิ่ง167
โอ้
นะคุณถาวรก็เตรียมอาหารไปถวายท่าน โอ้หลวงปู่ไม่ได้ฉันมา100 กว่าปีแล้ว อย่างนี้นะ <laughs> นี่ แต่ผู้ที่อาวุโสกว่าท่านนี่ผู้สูงอายุ ไม่บอก นี่นะ เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารเนี่ย หายห่วงจงหายห่วง <laughs> นี่นะ เรื่องเล็กเลย หายห่วง จงหายห่วง อย่างอื่นท่านก็เรื่องเล็ก เพราะฉะนั้น การเจ็บป่วยไข้ไม่ต้อง คำนึงถึง อย่างนี้ดีจ้ะ นั่นแหละจ้ะชีวิตสุดท้ายนะ พระเดชคุณหลวงปู่ของเราพยายามจะทำอย่างนี้ให้ได้ ให้ได้ ทุกๆคนในโลก พยายามทำตรงนี้ ถ้าวันใดมนุษย์ทุกคนในโลกยอมนะ ที่จะมีความสุข อย่างแท้จริงไม่ใช่สุขๆดิบๆอย่างนี้นะ ต้องยอมนะ ไม่อยากอ้าวยอมละอยากจะมีความสุขอย่างแท้จริง ไม่อยากสุขเรียมสุขไม่ อยากสุขขอไข่อย่างนี้นะ ถ้าทุกคนอย่างนี้เป็นไปได้ มันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนอยากได้ไหม ถ้ายังก็ยัง อย่างนี้นะจ๊ะ พระเดชคุณหลวงปู่พยายามจะ ให้ได้อย่างนี้เนี่ย โอ้สนุกจ้ะ ก็เหลือเวลาอีก40